สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกผักขยงไว้รับประทานเองนะคะ นี่นะคะผักขยงที่ครูทับทิมได้มานะคะ ก็ไปเด็ดมาเลยนะคะ จะพาเพื่อนๆปลูกโดยการใช้วิธีการ ไม่ใช้ดินนะคะ เราจะปลูกในน้ำหรือถ้าเรียกชื่อที่เป็นทางการหน่อยเนาะไฮโซหน่อยก็คือไฮโดรโปนิกนะคะ ก็คือเราจะปลูกโดยการ ใช้น้ำอย่างเดียวนะคะสำหรับผักขยงนี่นะคะเพื่อนๆเขาจะเป็นผักที่ชอบน้ำอยู่ในน้ำนะคะ แต่ว่าบางทีเขาก็อยู่สามารถปลูกในกระถางได้เหมือนกันนะคะคุณทิมก็เคยเจอเหมือนกันบางทีเราเอาดินที่อยู่ในที่นานะคะเพื่อนมาปลูกผักปลูกอะไรเงี้ยเวลาดอกหรือเมล็ดเขาตกลงไปเนี่ยเขาก็เกิดเป็นผักขยงได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้รับประทานทั้งปีนะคะ เพราะปกติแล้วนี่เขาจะเกิดเฉพาะหน้าที่เป็นหน้าฝนเนาะในที่นาเรานะก็ทีนี้ถ้าเราจะเอามารับประทานบางทีก็มีปุ๋ยเนาะมีสารเคมีเราหว่านปุ๋ยหว่านอะไรในที่นาอย่างนี้เราก็ไม่อยากรับประทานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมา ปลูกเองนะคะ แล้วก็รับประทานแบบปลอดสารพิษนะ ก็มีอาชีพนี้นะคะคุณทิมเคยดูรายการหนึ่งนะคะเขาก็จะ เป็นอาชีพปลูกผักขยงขาย เพราะฉะนั้นบางทีเพื่อนๆจะเห็นว่าในตลาดนี้ผักขยงขายตลอดทั้งปีนะคะ แต่ว่าถ้าตามฤดูกาลจริงๆนะถ้าบ้านเรานะคะ ถ้าไม่มีการเอามาปลูกปักชำไว้นะคะก็จะมีเฉพาะหน้าฝนนะคะ ในช่วงที่เราปักดำนานี่แหละนะคะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็ง่ายมากนะคะ อุปกรณ์ที่คุณครูทับทิมได้มานะคะ ก็จะมี กล่องโฟมนะคะเพื่อนๆคะกล่องโฟมตัวนี้ครูทับทิมได้มา ไปซื้อมือสองมานะคะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะทำก็ลองไปหาดูนะคะ อันนี้ครูทีมไปซื้อที่ร้านขายอาหาร ทะเลแช่แข็งพวกนี้แหละนะคะเขาจะได้โฟมพวกนี้มานะคะ ก็กล่องนี้ก็แค่ 20 บาทนะคะ กล่องสูงมากเลยนะคะเพื่อนนะกล่องใหญ่มากเลยนะคะ ลงทุนแค่ 20 บาทนะคะ เราไม่ต้องไปใช้กะละมังนะคะ โดยที่ครูทีมจะไม่ ใช้พลาสติกสีดำรองนะคะ จะใช้น้ำเข้าไปเลยนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์แรกอันที่สองนะคะเพื่อนนะต้องมีอยู่แล้วเนาะผักนะคะแล้วก็นี่นะคะพระเอกนะคะพระเอกของมันนะคะครูทีมจะใช้ตลอดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพราะว่ามันเป็นอาหารมันเป็น ปุ๋ย แบบดีในการเร่งรากให้กับผักของเราอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นครูทีมจะใช้นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เพื่อนๆมาดูวิธีการทำเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆก็เลือกนะคะ เอาต้นผักขยงเรามาแล้วก็เด็ดใบมันข้างล่างมันออกนะคะ เพราะว่า มันจะได้ไม่เน่านะคะ เวลามันโดนน้ำนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนก็ มาตัด ตัดให้เป็นลูกเต๋านะคะ อันนี้ก็คือฟองน้ำนะคะ ตัดให้เป็นลูกเต๋าให้เป็นฟองน้ำนี่นะคะเอาตัดฟองน้ำให้เป็นลูกเต๋านะคะ เท่ากับจำนวนช่องของเรานี่แหละนะคะ แล้วก็ ใช้นะคะ ไม้ ตะเกียบเนี่ยนะคะ เสียบก่อนเนาะว่าเพื่อนๆจะได้ เสียบผักได้ง่ายๆนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือครูทับทิมเสียบไปแล้วนะคะ เยอะแยะเลยนะคะเห็นไหมคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนนะคะก็นะเอานะคะ นี่ฝากล่องโฟมเรานี่แหละค่ะเพื่อนเห็นไหมคะนี่ นะ ก็มาเสียบลงไปเลยค่ะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ครูทิมก็เสียบลงในแผงในฝาของกล่องโฟมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ครูทับทิมนับดูแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณ 35 ต้นนะคะ ก็โอ้รับทานทั้งปีได้เลยนะคะเพื่อนสบายเลยนะคะ ดูด้านหลังเขานะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ มันก็จะแน่นนะคะ ถ้าเราใช้ฟองน้ำในการเสียบผักนี่นะคะ ก็เอาที่เราหาได้นะคะเพื่อนไม่ต้องซื้อนะคะ หาได้ก็เอามาใช้นะคะต่อไปนะคะต่อไปก็ เอาลงไปลอยในนี้นะคะ น้ำนี่ครูทิมใช้ครึ่งถังนะคะ ถังตัวนี้ประมาณ2 คืบเนาะ ใส่ครึ่งถังก็พอนะคะ ก็ได้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เขย่าเขย่าก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พระเอกของงานตลอดกาลนะคะ ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆคะหลังจากที่เราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะคะ เพื่อนก็คนคนคนนะคะ แล้วก็เอา แผ่นโฟมนี้ลงไป แต่ว่าครูทับทิมมีเทคนิคที่จะบอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนว่าเวลาเราตัดขอบนะคะ อย่าให้พอดีกล่องโฟมมากเกินไปนะคะ ให้เขาสามารถลอยอยู่ในน้ำได้นะคะสำหรับแผ่นนี้เพราะอะไรคะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาน้ำลดหรือน้ำเพิ่ม เวลาน้ำลดโฟมมันก็จะ ลดตามน้ำใช่ไหมคะเวลาเราเติมน้ำมันก็จะลอยขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ มันจะไม่มีปัญหาว่า ต้นไม้ ผักเรานี่จะขาดน้ำนะบางทีเพื่อนๆคิดว่าเอาให้พอดีแหละให้พอดีกับตัวฝาของ โฟมให้พอดีกับตัวกล่องโฟม ไว้ค้างเติ่งไว้แบบนี้เนาะ แต่เวลาน้ำมันลดลงเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ทราบนี่ผักเราก็จะขาดน้ำนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ครูทีมมาบอกนะคะ แต่ถ้าเราตัดพอ ให้มันสามารถลอยในนี้ได้นะคะเพื่อนเห็นไหมคะเห็นไหมคะสวยงามเลยนะคะ นะคะเขาก็จะลอยอยู่ในน้ำ นะคะ นี่นะคะให้เพื่อนดูนะคะแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวครูทับทิมจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นผัก กระแยงนะคะ ที่ ครูทับทิมนะคะเพาะไว้นะคะ ตัวนี้ก็ได้ประมาณวันนี้ก็ 18 วันนี้นะคะ 18 วันนี้ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนดูนะคะว่า รากเขานี้งอกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ ครูทับทิมก็ได้เติม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่ารากเขางอกนะคะเขาก็จะเริ่ม กินปุ๋ยเยอะนะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ ข้อดีของการที่เราทำ แบบนี้นะคะก็คือ เราจะรู้ว่าน้ำ ลดเพิ่มยังไงเนาะแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือตั้งบนเป็นฝากล่องโฟมปลูกบนฝากล่องโฟมก็มีนะคะ แต่ว่า ครูทีมปลูกแบบนี้นะคะ ก็คือแบบให้เขาลอยอยู่ในน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเริ่มใบเริ่มเขียวแล้วนะคะเพื่อนเห็นไหมคะใบเขาเริ่มเขียวแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเราเด็ดไปรับประทานนี่นะคะเขาก็จะ เกิดใหม่งอกใหม่ก็จะเป็นพุ่มมากขึ้นนะคะปลูกตอนแรกๆเพื่อนไม่ต้องตกใจนะคะ เขาก็จะเหลืองเนาะเพราะว่าเขายังไม่มีรากนะคะ ก็ปล่อยมาสักประมาณครูทิมสังเกตประมาณ10วันขึ้นเขาก็เริ่มเขียวแล้วนะคะ ตอนแรกเขาก็จะเป็นเหลืองๆแบบนี้ค่ะนี่เราก็ สามารถเก็บรับประทานได้ครูทิมก็จะเริ่มเด็ดเขานะคะ เพราะว่าบางต้นมันเริ่มยืดแล้วเพื่อนเพราะว่ารากเขายาวมากเลยใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะคะครูเกษตร Channel นะคะ เพื่อชมคลิปดีๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ